บ้า
สรุปว่าวันนี้ข้าเดินทางยอดทอง
ครับ
ทีนี้ข้าจะไปจีบผู้หญิงธิดาทั้งสองว่ายังไงดีอะ คำแรกที่เจอหน้าน้องพูดเลยครับ น้องพูดเลยว่าน้องครับธิดาสาวครับ บัดนี้พี่มีความรักเต็มหัวใจที่จะมามอบให้น้อง ให้น้องเอาถุงพลาสติกมาใส่เอาความรักนี้
จ่อปากไว้ให้ดี แล้วพาไปใส่ช่องฟรีซ
ถ้าน้องต้องการใช้ความรักนี้วันไหนเธอพาไปแช่น้ำ
ความรักมันหมูสามชั้นเหรอ แหลงมากคนหญิงไม่ชอบเชื่อกูเถอะ คนชายสมัยนี้แหลงมากอารมณ์ดี คนหญิงเกลียด คนหญิงสมัยนี้ชอบแหลงสั้นๆ จีบหายนี่จีบหญิง เข้าไปแค่เสร็จแล้วคิดแล้วถามว่า พลูยังเออน้อง มึงไปนั่งให้พ้นนะ ตัวคุยจัดเปล่าๆ เราพี่อะไร
แล้วยอดทองไม่ไปกับข้าเหรอ น้องขจรศักดิ์เดินทางกับผมอยู่นี่ว่าอย่าไปเลย
กูรักบ้านเกิดไอ้แก้ว อยู่ที่ไหนไม่เหมือนอยู่ปากใต้ อยู่บ้านเรายกขึ้นหัวเช้าได้ยินเสียงไก่ขัน วันเสียงไก่ เออ ถ้าเป็นเสียงหมู หมูถูกแทงคอ ไซ ตายโหงแล้ว
พี่ฟังแล้วอย่าโกรธนะคะ ครับ คือน้องแต่งงานอยู่กับผัวได้ 3 ปี ถึงน้องท้องเลย
ท้อง
กาลูกกินอะไรก็ได้ ลูกผัวได้อะไรกิน
ท้อง
นั่นแหละ พอท้องเสร็จถึงฉันไปเกิดที่โรงพยาบาลจะนะ พอเกิดเสร็จ ถึงหมอก็เย็บแผลให้เลย ถึงหมออันไม่รู้ก็เย็บ ลืมว่าพรือแกเย็บรูเม็ดเม็ด เรามาถึงบ้านผัวหาไม่พบแกเลิกก่อนค่ะ
อีหยัง ช่วย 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 ช่วยกู ช่วยแกตาย นี่ไงช่วยพรือ มึงไม่ช่วยพรือ มาพบรถคันหนึ่งแล้วไม่รู้แต่งใจใส่มันพรืออะไรที อีไร มันก็อยู่ในคลอหรือเปล่าพี่นี่กู แต่มาปั๊บปานนี้แล้ว ก็อยู่ในคลอจริงนะ ช่วยมึงมานี่ทำใจทำไรจริง อันกลางบ้านเพื่อนกูชวนกูซื้อรถเครื่องกัน ใหญ่เนื้อซื้อกันเต็มกัน กู 20,000 มัน 20,000 ของมันได้คันรถ แต่แม่ของกูคันร่ม มันจะพ้นร่มเปรตอยู่ ช่วยเป้บอกว่า น้องสาว
ค่ะ
แต่ถึงน้องเม็ดเม็ดเลยน้อง
อย่าตรงใจเลย
ไม่มันเลยน้องนะ
ค่ะ
ไม่รู้ปะเฮ้ยไม่เลยนะ
ไม่เลยค่ะ
อัน
ใช้เวลาแรงต้องยกข้ากันนะเนาะ
อ๋อน้องต้องการให้กลับสู่สภาพเดิมค่ะ
น่าเป็นได้อะ
เม็ดหมดเลย
ค่ะ
ไม่ปลื้มถึงว่าจะเม็ดปีกับเตอร์ ความรักของผีไม่ใช่รักกันเต็มเม็ดนะความรักของผีเปรียบมันรถส่งคันวิ่งมาด้วยความเร็วสูงมาย้อนกันคลม กัน